สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง sos กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ภาพยนตร์เรื่อง Tom and Jerry นะครับ The Movie จะหรือจะเรียก Tom and Jerry ปกติก็ได้ <coughs> อย่างแรกเลยคือ ผมอยากจะพูดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันห่วยครับ คือมันไม่ได้ห่วยแบบ อารมณ์อารมณ์มันมันแบบมันไม่ได้ห่วยเหมือนหนังกากๆโง่ๆอะไรเงี้ย แต่มันห่วยเรื่องพล็อตครับ ผมไม่ชอบพล็อตหนังเรื่องเนี้ย คือพล็อตมาประมาณว่า ทอมกับเจอรี่หลังจากที่แบบเป็นคู่คู่ซีคู่ตีคู่หาเหวอะไรมาแปดสิบปีปุ๊บ ก็ถูกไล่ออกจากบ้าน พล็อตมีแค่เนี้ยคนถูกไล่ออกจากบ้านเสร็จ ก็ไปหาที่อยู่ เอ้า หาไม่ได้หาที่อยู่ไม่ได้ ที่อยู่ไม่โอเค เจอรี่ก็เลยไปพักที่โรงแรม มี spoil นะครับ อืม พอไปพักที่โรงแรม ทอมก็ คือเอาย่อๆคือทอมก็ไปอยู่ที่โรงแรมนั้นด้วย จะเข้าโรงแรมนั้นด้วย เข้าไม่ได้ คือผมรู้สึกว่าพล็อตหนังนี้มันแย่ คือเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งอะนางเอกคือผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมาหางานทำอะ แล้วแบบเอามาโกงเอกสารคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือผมรู้สึกว่าหนังมัน หนังมันพล็อตมันห่วยครับ แล้วก็ความสมเหตุสมผลไม่ต้องพูดถึงครับ แย่มากๆ ความสมเหตุสมผลไม่มีอะไรเลย ไม่มีความสมเหตุสมผลเลยสักนิดเดียว คือเวลาทอมกับเจอรี่ตีกันอะ ผมอันอันนี้ผมเว้นเว้นให้แล้วนะ มันก็ยังไม่สมเหตุสมผลอยู่ดีว่า ตอนตอนจบเรื่องตอนท้ายเรื่อง นางนางเอกก็ไปเอาไอ้คนที่เขาโกงตอนต้นเรื่องมา ให้เขาได้สมัครงาน ปรากฏไอ้ผู้หญิงคนนั้นไม่โกรธ เอ้าคุณงงไหม มันไม่โกรธเว้ย คือโอ้ย ผมนี่แบบ เหนื่อยใจอ่ะ เออ คือบทมึงไม่แค่นี้ เรื่องบท เรื่องเรื่องคะแนนเกี่ยวกับพล็อตเนี่ยผมให้ สองพอ พล็อตห่วยมาก แต่ข้อดีที่ผมมองว่า โอเค มันได้คือเขา สามารถทำความน่าสงสาร ความซาบซึ้งอะไรออกมาได้ค่อนข้างดี ชีวิต ออกมาได้ดี ว่าเฮ้ยเราต้องเจออะไรมาบ้างนี่แต่ละครั้งที่เราไปสมัครงานแล้วมันไม่เข้ากับงาน แล้วเราต้องมาหา งานทำไม่มีงานทำเอออุ๊ยอันนี้ผมรู้สึกว่า เอ้ย โอเค เราโอเคกับ พล็อตแบบนี้แต่โดยรวมผมว่า ผมไม่โอเคกับพล็อตหนังนี้ เออแต่ก็พอเข้าใจนะว่าเป็นมันเป็นหนังเด็กก็อย่าไปหวังอะไรกับมันมากต่อไปเรื่อง ซี จี ไอ ครับโอ้ หนังเรื่องนี้ ซี จี ไอ ดีมากๆผมให้เป็น เป็น หนังที่แอนิเมชันของทอมทอมกับเจอรี่สวยที่สุดแล้วสวยมากคือไม่น่าเชื่อว่านี่คือหนังทุนสร้างแค่เจ็ดสิบหกล้านดอลลาร์สหรัฐอะ คือไม่น่าเชื่อว่านี่แค่ทุนสร้างเจ็ดสิบหกล้านนะแต่ทำได้ขนาดเนี้ย คือคุณว่าแปลกไหมล่ะ หนังแค่ทุนสร้างเจ็ดสิบหกล้านเหรียญแต่สามารถทำ ทำ ซี จี ไอ ออกมาได้ระดับหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูทุนสร้างนี่นี่ผมไม่ได้โกหกนะ อันนี้นี่ดูนะดูนะ เอาเจ็ดสิบเก้าล้านอ่ะเจ็ดสิบเก้าผมขอขอโทษขออภัยครับเจ็ดสิบเก้าล้านดอลลาร์คุณสามารถทำมาได้ เหยียบแบบหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านอะไรเงี้ยคือ ซี จี ไอ ทำออกมาได้ดีมากๆนะ คือ คือแสงตกกระทบหรือว่าเงาของทอมกับเจอรี่นี่แบบสมจริงมากๆฉากแอคชั่นฉากตะลุมบอลอะไรเงี้ยอุ้ยมันทำออกมาได้ สวยมากๆนะแม้เพื่อนผมจะบอกว่ามันมันไม่เห็นสวยเลยแต่ผมมองว่ามันสวยนะ คือเขาสามารถผสมเทคโนโลยีสองมิติกับสามมิติได้ออกมาได้ดีมากๆนะ ทอมนะครับทอมกับเจอรี่ โอเคต่อไปเรื่อง ต่อไปจะเป็นเรื่อง อะไรดีนะต่อไปผมจะทำเป็นเรื่อง นึกไม่ออก เอาเป็นว่าผมจะพูดถึง พูดถึง อืมจะพูดถึงอะไรดีดีอะ เอางี้กันผมจะพูดถึง ฉากแอคชั่นแล้วกันฉากแอคชั่นในเรื่องนี้ ค่อนข้างที่จะ คือ พูดไม่ออกอะคือมันค่อนข้างที่จะเคารพต้นฉบับมากๆเลยมีฉาก เออมีมีประมาณว่ามีฉากเทวดากับมีฉากยมบาลไอ้ใครอะไรสักอย่างนี่แหละ ว่าแบบมีคนดีคนร้ายอะไรเงี้ย เทวดาก็เออสนับสนุนให้ดีทอมอยู่กับเขานะอะไรอย่างเงี้ย คือตรงตามเป๊ะต้นฉบับเลย แล้วมันทำมาได้เฮ้ยแม่งเราได้แบบ เราได้เห็นว่าเขาเคารพต้นฉบับมากๆหนังนี้ต้นเคารพต้นฉบับมากๆแล้วฉากแอคชั่นฉากต่อสู้นี่ผมชอบมากๆอ่ะ คือชอบมากๆเลยแม้ว่าจะทำให้ผม อื่นๆอ่ะมัน มันมันอาจจะไม่ตลกมากแต่ ผมชอบนะ เออผมชอบไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่อย่างงู้นอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ครับทอมแอนเจอรี่คือทอมแอนเจอรี่คุณอย่าไปหวังอะไรกับมากกับหนังเรื่องนี้ดูเอาสนุกก็พออย่าอย่าทำแบบผมเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ผมเข้าดูกับความคาดหวังว่าเอ้ยมันอาจจะแบบเออโอเค มันอาจจะมีความสมเหตุสมผลมากขึ้น ไม่ คุณอย่าหวังกับเรื่องนี้ครับ อย่าไปหวังเลยครับ ความสมเหตุสมผลดูเอาสนุกพอแล้วนะ หนังเรื่องนี้อย่าหวังอะไรเลยนะ คุณหวังได้ หวังจากแอคชั่นได้แต่อย่าหวังเนื้อเรื่อง อืม อย่าหวังเนื้อเรื่องก็พอนะครับ ต่อไปผมจะพูดเรื่องตัวตัวการแสดงของพระเอกนางเอกของหนัง ผมมองว่าการแสดงเนี่ยก็อยู่ในขั้นกลางๆไม่ถึงกับยอดเยี่ยมแบบชิงออสการ์นี้ได้นะ ก็พอได้พอดูได้นะครับ เป็นนางเอกเป็นคนเล่นหนังเรื่องไอ้ Kick Ass เออ เป็นจิ๋วจี๊ด Kick Ass ผมก็ เออ คิดว่าเธอก็เล่นดีอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบดีอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าก็เล่นได้อยู่ ไม่ถึงกับแย่ แล้วก็มีไอ้ใครก็ไม่รู้ที่มันเล่นเล่นหนังอเมริกาเล่นหนังฮอลลีวูดบ่อยๆอ่ะ อืม ใครก็อย่างคนนี่แหละที่เขาที่เขาเล่นเล่นหนัง โอเค เรื่องนักแสดงผม โอเค ผมให้ผมตัดจบนะผมให้คะแนนหนังนี้ประมาณ สักห้าเต็มสิบแล้วกัน ผมรู้สึกว่า story ทำออกมาได้ดี ไม่ story story ทำออกมาได้ห่วย ซี จี ไอ ดี อ่ะ ชอบมากเรื่อง ซี จี ไอ อ่ะ คือเรื่องเรื่อง story นี่แบบ โอ้ห่วยจัดอะแต่เรื่อง ซี จี ไอ นี่มาช่วยเลยอะแล้วก็เรื่องฉากแอคชั่นชอบมาก แล้วก็เรื่องการแสดงสี่อย่างเนี้ย ผมให้เลยห้าเต็มสิบไม่ได้ดี แล้วก็ไม่ได้แย่ พอดูได้กลางๆ ไม่ถึงกับแย่ ไม่ถึงกับดี เอาว่าดูเอาฉากแอคชั่น พาลูกพาหลานของท่านไปดูได้นะครับ ตอนนี้ยังฉายอยู่ยังทันนะ แต่ถ้าคุณหวังเนื้อเรื่องที่ยอดเยี่ยม หวังความสนุกแบบสนุกแบบสนุกมากๆ เหมือนทอมแอนเจอรี่ที่เราเคยดูมันไม่ขนาดนั้นอ่ะ เออ มันก็สนุกในในรูปแบบของทอมแอนเจอรี่ งั้นเราปิดคลิปนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ